สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเตรียมตัวสอบ Alevel ภาษาญี่ปุ่นไปพร้อมกับการเตรียมตัวสอบวัดระดับ เจ แอล พี ที เอ็น สี่ ค่ะ เราติดนิติจุฬาเลือกสอบวิชาภาษาญี่ปุ่นได้คะแนนสูงสุด คะแนน Alevel ญี่ปุ่น เก้าสิบหก คะแนนค่ะ เราเริ่มจากการเตรียมตัวสอบ เอ็น สี่ ก่อน ใช้เป็นหนังสือจากคอร์ส Alevel ภาษาญี่ปุ่นกับพี่แคท ติวญี่ปุ่น by Katto เล่มนี้กับชีตคันจิในคอร์สค่ะ ในคอร์สพี่แคทก็จะมีการสอนทั้งไวยากรณ์ คำศัพท์ คันจิ แล้วก็มีข้อสอบให้ลองทำหลายชุดเลยค่ะ โดยข้อสอบในเล่ม Alevel นี้ก็จะมีความยากกว่าข้อสอบ เอ็น สี่ นิดหน่อย เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ฝึกทำข้อสอบ เอ็น สี่ ได้เลยค่ะ เนื้อหาในคอร์สก็จะเป็นการอธิบายไวยากรณ์ในทุกหัวข้อแบบละเอียดแล้วก็เข้าใจง่าย พี่แคทก็จะสอนแล้วก็แปลโจทย์ให้ทั้งหมดเลย เราก็จะได้คำศัพท์เพิ่มเยอะเลยค่ะ นอกจากนี้เราก็อ่านคำศัพท์แล้วก็คันจิเพิ่มจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ ส่วนการเตรียมตัวสอบ Alevel เราก็ใช้หนังสือของคอร์สนี้เล่มเดิมเลย ใช้เตรียมตัวสอบได้ทั้งวัดระดับ เจ แอล พี ที เอ็น สี่ แล้วก็ Alevel เลยค่ะ ใช้ทั้งทบทวนแล้วก็ลองทำข้อสอบ เท่านี้ก็พร้อมสอบทั้ง Alevel แล้วก็ เจ แอล พี ที แล้วค่ะ